มาแล้วนะคะ เวลาเรากำนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ดินหมักใบมะขามกับใบก้ามปูนะคะ ที่ทำที่เราได้ทำการหมักไปแล้วเมื่อประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆทุกคน ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราเก็บเขาไว้ในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เราจะต้องนำเขามาเทออกจากถุงและก็ทำการนะคะ อ่าคนนะคะ คนเขากับเขาและก็ลดน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เพราะว่าในการหมักดินนะคะ ระหว่างที่ทำการหมักดินเขาจะมีลักษณะอ่าเป็นมีความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเขามาระบายอากาศออกนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะ ที่เราทำการหมักเขาจะได้อ่าสามารถทำให้เขาย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อนๆทุกคน เนื่องจากส่วนผสมที่เราใส่ลงไปในดินเหล่านี้นะคะ มีความเป็นกรดนะคะ เขาจะทำปฏิกิริยากันนะคะ ทำให้เกิดความร้อนนะคะ ระหว่างการหมัก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่ากลับกองดินเพื่อเป็นการระบายความร้อน และเขาจะสามารถย่อยสลาย กลายเป็นส่วนผสมเนื้อเดียวกันได้อย่างอ่ารวดเร็วและเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ระหว่างที่เรากลับดินนะคะ รู้สึกว่าความชื้นอย่าง อย่างถ้าเรากองเขาไว้บนพื้นแบบนี้ใช่ไหม การระเหยของน้ำที่เรารดไปนะคะ มันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เราก็จำเป็นจะต้อง รดน้ำเพิ่มนะคะ เพื่อนๆทุกคน เพราะว่าน้ำนี่จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้อ่าเศษ วัชพืช ซากพืช ซากอะไรที่เราใส่ผสมรวมกันไปนี้นะคะ เขาจะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจับดูแล้วเขาเริ่มมีอาการร่วนแบบนี้นะคะ เนื่องจากการระเหยไปของน้ำนะคะ ถ้ายิ่งเป็นดินหมักที่เรากองไว้กับพื้นดินนะคะ แล้วใช้ผ้าใบคลุมหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ การระเหยของน้ำก็จะทำได้เร็วมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยมากลับดินและก็รดน้ำเพิ่มนะคะ เพื่อนๆทุกคน รดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขานะคะ ถ้ามีบัวใช้บัวรดนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารดลดปริมาณเท่าไหร่เขาถึงจะพอดีนะคะ วิธีการรดน้ำให้ดินที่เราทำการหมักนะคะ ก็คือรดไปแล้ว และเราก็ผสมผสมกันแบบนี้นะคะ อ่าให้เข้ากัน และเราก็สมมุติว่าเขาเข้ากันแล้วนะคะ และเราก็ลองใช้มือนะคะกำเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราถ้าเขาสามารถจับกันเป็นก้อนแบบนี้ได้ก็ถือว่าโอเคนะคะเนี่ยกำไปแล้วเขาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แต่อย่าให้กำไปแล้วน้ำไหลหยดติ๋งติ๋งแบบว่า น้ำไหล หยดออกมานะคะ ก็คือไม่ให้เขาน้ำไหลหยดเยอะขนาดนั้นนะคะ เอาแค่ว่าเราใช้มือกำบีบเข้าไปแบบนี้นะคะ ไม่มีน้ำหยดออกมา และพอคลายมือนะคะ เขาเป็นก้อนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่า เป็นสามารถปั้นเป็นก้อนขึ้นมาได้แบบนี้ อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการ หมักดินนะคะ ทุกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราจะต้องมากลับกองดินของเรา และก็เพิ่มความชื้นให้เขานะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็หมักไปจนกว่า และเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวัสดุในกองดินนี้นะคะ จะย่อยสลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบไม่แบบเรามองไม่เห็นใบมะขาม ใบมะขามเป็นใบมะขาม แบบนี้นะคะ ใบก้ามปูเราก็จะมองไม่เห็นว่าเขาเป็นใบก้ามปูนะคะ ตัวนั้นหมายถึงว่าเรานำมาใช้ได้แล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ วิธีการหมักดิน ทำอย่างไรระหว่างที่เราหมักไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องคอยดูแลคอยกลับเขานะคะ เพื่อเป็นการระบาย อ่า ความร้อนนะคะ เพื่อเป็นการให้จุลินทรีย์ อ่า ที่ ที่อยู่ในกองดินเหล่านี้นะคะ ทำงานได้เร็วขึ้น จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีการ อ่า มีการระบายอากาศที่ดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน มีความชื้นนะคะ อยู่ในนี้นะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าดินนะคะ มันไม่มีความชื้นเวลาเรากำออกไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือตรงที่ยังไม่ได้ อ่า ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ดินของเราก็เริ่มมีความ อ่า แห้งลงมาแล้วนะคะ เวลาเรากำนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน เห็นไหมคะ เขาจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือความชื้นยังไม่พอนะคะ เพื่อนๆ เราจะต้องเติมน้ำนะคะ รดน้ำเขาลงไปนะคะ แต่ถ้าตรงนี้นะคะ ที่เรารดน้ำเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะ เรากำ เขาสามารถจับกันเป็นก้อนได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ในการหมักดินนะคะ ใบมะขาม ใบก้ามปูและสิ่งต่างๆที่เราหมักรวมลงไปนะคะ สามารถย่อยสลายนะคะ เพราะว่าความการมีความชื้นอยู่ในกองดินของเรานะคะ จะเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานนะคะ และเขาสามารถย่อยสลาย อ่า วัสดุพวกนี้รวมกันเป็นเนื้อเดียวได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการหมักดินนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปกลับดินที่ตัวเองหมักไว้นะคะ ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจสวนสวยด้วยการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวนสวยมีเคล็ดลับดีๆ นำมาแชร์ให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ